ทักทายจะบ,บนนี้ก็พระโหคือเก่าเนาะมือน,นี้ก็พระมีธุระที่ผ้ากับไม่ใช่เลยผ้ากันขึ้นเว่งเนาะพระพดกลกบมาจะเว่งพระพุทเผ้าทุกคนไปมึงดุกมึงด่านผ้าไปโตนกโตไก,ก่เนาะยู่ลยพระพุเกมขึ้นเว่งขึ้นมาน,นี้่ละให้ทุกคนที่ตามบุญการไปเว่งนันจของพอออพุเนาะขี่รถโดยสาขึ้รถโดยสาไปแต่บ้านไปและ

โอ้เจได้ขึ้นวิ่งฟ้าก่อนก็ามาบเลยเจได้เอานกกระโดงกระโตงใส่โต๊ะไปเลยหลุดจัน vô game cứ lột lột cột à tụi con làm đó tôi đi luôn tôi One more Ja, oh, das หนาบหรี่มันคงกกับองเมื่อเมเท่าะเอ็มพาร้างหเนี่ยนะกินแต่หนยเ็ยังเดียวชื่อขบอกคนนี่เป็นสลัดตลาดเทปข้าวมันรบอ๊ พี่รถออ,อกเต็มมืออาจจะอดไอาบอาจจะอกทัายตะเดี๋ยทุกคน,ก,นก็มืออาจจะปวทองเส้นทางเกา่าิซื้อนาไปเลยมันไปเวียดนามทุกคนส้นท,ทางเก่าเลย เด็กคนอันนี้ออกกรหอดเมืองงาจจากบุทองตลาดเมืองอาจจากบุทองเส้นทางแต่เรื่องนัทางเลยเก้าขึ้นปถาเวียดนามหาเวียดนามหาเนี่งมันขี่รถอันเมืองอาจจากบุรีรําอันมันตลาดพอลงจังหวัดหนึงเพืจะได้ขี่รถขับพื้นอีกหนึ่งตลาด้ โอเกียวครับลงไปสวรรณะเทศเลยบัดมาจอดออกคนอยู่ได้เหมื่นอ่านจากทรองนึงคนขึ้นรถแล้วเลยครับขึ้นมาสวรรณะเกศเลยแต่มืองอาจังทรองอาจสวนนณะเกศประมาณ60กิโล อันน,น,นี้เลยยมในห้องว่าการพวบ้องเมืองอาจ,จะคังล้องเนาะอากาศิโนทุกคนอคากาศตลาดชินโน นี่สามเนี่ยไปสวรรค์สามเนี่ยขึ้นเรือกันคนชิโน่แล้วตอนน้าเราเนี่ตลาดปิ้งก่เจโน่เด็ดปิ้งกาสมุทรเกลตลาดปิ้งก่ เอารถดิ่วขึ้นขึ้น่งเนาะ

ขี่รถไปข้อขี่รถมุกดาหารสวรรค์เมุกดาหารนะทุกคนขี่รถตัวนี้เรอไปเรื่องการกับมาจอดอยู่นี่ไปเวียดนามกับรมเจอดอยู่นี่ไปมุกดาหารกับรมเจอดอยู่นี่ขี่รถตัวนี้โคสิโรนี้สิขึ้รถนี่อยู่อยู่นี่ต่อขึ้นวิ่ง

ทุกคนวันนี้ก็โพฮดผ้าไม่ใช่ขึ้นมาเว่งเนาะเพื่กอกดสุขภาพหรือว่าเป็นการดูเข้า,ขานั่นแหละดูท่ามาแต่สวรรค์เทศมากเมื่อคืนนี่ขี่รถเต็งร้อนมากพอดีหอดเวียงจันพอดีโยช่อยเท่าไรทิศโม่งฝ่าหรือแป้นโมงนั่นแหละแล้วกับขี่รถมาเฮินรนลูกสาวขี่รถทำล้อกับมาเฮินรนลูกสามาของหอดที่นี่แหละ นอนอยู่คนสาวนี้มือต่อไปเลยที่ได้ผาพ้นไปโคตสุขภาพโยหงหมอเนาะโคตรเข้ากนนั่นและคลิปนี้แหละจบตอวนี้ทุกคนขอเขามกบใจครัวฮัขขบรับซ้มคลิปของโพฮอดเนาะให้ดีดีม่นทุกทุกคนากมาเมืุนำวากันไหม่อาทุกคนวนนี้ก็โพฮอผ้าไม่ใส ขึ้นมาเวงเนาะเพอร์กอสุขภาพหรือเพิ่อนกัดตัวเข้านั่นแหละเดินทางม,มาแต่สวร์รณเทศมากเมื่อคืนเนี่ขี่รถติงร้อนมากพอดีฮอดเอเวกันพอดียโย้ซอยเท่าเลยคิดโมง่งไหรือแปดโม่งเลยแล้วกับขี่รถมาเฮิ่นลูกสาวขี่รถสารล้อกับมาเฮิ่นลูกสาวมาขอฮอดคี่นี่แหละนอนอยู่เพืนลูกสาวนี้ มือต่อไปเราจะได้ภาพขึนไปโกตสุขภา,าพโยหงหงอเนาะโคตรเข้ากันนั่นแหละคลิปนี้แหละจบทอนนี้ทุกคนขอขอบคุณใจกลัวรับฮอบซุมคลิปของอโค้ดนี่เนาะให้ยืดดีนี้กับทุกทุกคนนำมือนำว่ากันใหม่